สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีจากพ่อมดรถยนต์ครับตอนนี้นะครับคุณผู้ชมก็ถึงช่วงสิ้นปีหรือว่าปีใหม่กันแล้วนะครับก็ขอถือโอกาสครั้งนี้นะครับอวยพรคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงการงานการเงินเจริญรุ่งเรืองแบบนี้ตลอดปีและตลอดไปแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามพวกเรามาโดยตลอดนะครับตอนนี้อย่างที่บอกก็เป็นช่วงปีใหม่แล้วนะครับเราก็มาทำอะไรแปลกใหม่กันละกันนอกจากที่จะแบบ รีวิวทดลองขับรถต่างๆแล้วนะครับช่วงสิ้นปีแบบนี้ในทุกๆปีผมคิดว่าจะทำ อันใหม่ครับนั่นก็คือ Car of the Year ของพ่อมดรถยนต์ครับซึ่ง Car of the Year นะครับก็มีเป็นการประกวดนะครับซึ่งของบ้านเราก็ทำกันอยู่แล้วนะครับก็จะมีหลักเกณฑ์ขั้นตอนมาตรการต่างๆนะครับซึ่งแน่นอนพ่อมดรถยนต์ของเราก็จะมี ขั้นตอนและมาตรการโดยเฉพาะเหมือนกันครับซึ่งขั้นตอนง่ายๆครับคือทอมมี่จะแบ่งไว้ครับก็คือว่ารถที่ทอมมี่ได้รีวิวในปีนี้ครับตั้งแต่คันแรกของปีนี้จนถึงคันสุดท้ายของปีนี้ทุกคันเลยครับจะอยู่ในตัวเลือกนะครับที่จะสามารถเข้าในการประกวด Car of the Year ของพ่อมดรถยนต์ได้ครับอันนี้ก็ขอบอกก่อนแล้วกันนะครับคือเราทำแบบขำๆนะครับเผื่อท่านใดแบบเฮ้ยอย่าเพิ่งซีเรียสนะคือเราก็มีขั้นตอนของเราแตกต่างกันออกไปซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับว่าแบบ Car of the Year ของคุณผู้ชมคือคันไหนนะครับหรือว่าคันไหนที่เราชอบหรือว่าถึงแม้แบบปีหน้าอยากให้มีคันไหนมาก็ตามนะครับซึ่งทอมมี่จะคัดมาจากทุกรุ่นเลยนะครับก็คือจะเลือกอันดับ Top 5 ครับ5คันเท่านั้นนะฮะแต่ไม่ได้เรียงลำดับ 1 2 3 4 5 นะครับก็คืออยู่ในหมวด 5 คันนี้ที่ส่วนตัวผมชอบนะครับจะไม่ได้แบ่งเรื่องแบบราคาความคุ้มค่าความหรู แบบนี้ไม่มีเลยครับไม่มีใดๆทั้งสิ้นครับคือแค่ทอมมี่เห็นคันนี้แล้วรู้สึกเฮ้ย มันโอเคชอบอะไรแบบนี้คือขั้นตอนง่ายๆเลยครับซึ่งก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับแต่ก่อนอื่นครับเรามาพูดถึงรถที่เข้าในการประกวดครั้งนี้กันก่อนละกันนะครับซึ่งคันแรกคลิปแรกที่ทอมมี่ลงในปีนี้เลยผมยังจำได้จนถึงวันนี้เลยครับก็คือตัว Mercedes-Benz GLA 200 AMG Dynamic นะครับอันนี้คือคลิปแรกเลยถ้าคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่ามีคันไหนบ้างนะครับสามารถเข้าไปได้ใน YouTube Channel เลยครับเข้าไปเช็คได้เลยครับคันแรกก็คือคันนี้ครับ นะครับแล้วก็จะปิดท้ายด้วยคลิปที่เปรียบเทียบ HRV กับ Mazda CX-30 นะครับอันนี้คือคลิปสุดท้ายของปีนี้ก็ ลองเช็คกันได้นะครับแต่ผมก็จะพูดคร่าวๆก่อนละกันว่ามีรถคันไหนบ้างนะครับก็ถัดจาก Benz นะครับก็มี BM Series 5 นะครับกระบะ Mazda BT50 นะครับ BMW 220i Suzuki Swift Honda City ที่ผมเอามาเทียบกับ Mazda 2 นะครับ BMW X1 BMW 330 Li นะครับ เยอะมากครับ Benz A200 Progressive นะครับ รวมถึง A200 AMG Dynamic ก็มีครับ Isuzu Mu X ที่ผมเอามาเทียบ 2 คัน E-Class นะครับ E330e นะครับ มี Mini ด้วยนะครับ มี MG Extender ที่เป็น Minor Change Ford Ranger FX4 Max Audi Q3 Mazda 3 100 ปีนะครับ ที่เขาฉลองครบรอบ 100 ปีก็เป็น Limited Edition นะครับ มี Mercedes-Benz E220D โอ้โห เยอะมากครับ มี Subaru Forester มี GLE 350DE ที่เป็นแบบ Plug-in Hybrid เป็นทรง SUV นะครับ Haval S6 MG5 Ford Everest Sport นะครับ Honda City Hatchback eHEV Nissan Almera Mercedes-Benz S350D AMG Premium ที่หน้าจอนี่อลังการงานสร้างและเบาะด้านหลังสามารถเอนได้แบบแทบจะนอนได้เลยครับ ราคาก็ประมาณ 7 ล้าน มี Mitsubishi นะครับ Pajero Sport Outlander PHEV นะฮะ Nissan Terra ที่มี minor change เรียกว่าเป็น big minor change ก็ได้ แล้วก็แก๊ง Toyota ครับ ไม่ว่าจะเป็น Revo Z Edition นะครับ รวมถึงตัว Fortuner นะครับ ที่เป็น GR Sport ก็มี Honda Civic All New เลยนะครับ ก็นี่ก็ถือว่าอลังการอยู่เหมือนกันนะครับ Mazda 3 ผมก็เอามานะครับ เพื่อมาเปรียบเทียบกับตัว Civic นั่นเองนะครับ มี Altis ด้วยเอามาเปรียบเทียบเช่นเดียวกัน Mini Cooper นะครับ Hatch 3 door เป็น 3 ประตู Honda Accord Toyota Camry Toyota Yaris นะครับ มีเยอะมากครับ Fortuner นี่พูดแทบจะทุกรุ่นเลย MG EP Ora Good Cat BMW 330e M Sport Mazda CX-5 นะครับ มี Mitsubishi ด้วยนะครับ ที่เขาเปิดตัว Ralliart นะครับ Haval Jolion Mazda CX-8 นะครับ Suzuki Celerio Toyota Camry พูดไปแล้วเนาะ Honda HR-V แล้วก็ Isuzu D-Max V-Cross นะครับ ที่เป็นสี OPEC Grey นะครับ หรือว่าสีเทา OPEC นั่นเองครับ อันนี้ก็พูดแบบคร่าวๆนะครับ แต่ว่านี่คือทุกรุ่นที่รีวิวในปีนี้นะครับ จริงๆมีมากกว่านี้แหละ แต่บางอันก็อาจจะไม่ได้ลงหรือว่าเพราะเหตุผลใดๆก็ตามนะครับ ผมก็จริงๆมีเยอะกว่านี้ครับ เชื่อว่านะครับ ก็นะครับเราก็จะมา Car of the Year กันเลยนะครับ ซึ่งผมก็นั่งดูแล้วล่ะนะครับ ก่อนที่จะมาถ่ายคลิปนี้นะครับ ก็ดูว่าเอ๊ะคันไหนดีอะไรแบบนี้ ซึ่งก่อนที่จะมา Top 5 นะครับ ผมก็ขอพูดรถที่รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ติด Top 5 แต่อยู่ในรถที่ใกล้จะถึง Top 5 ของผมแล้วละกันนะครับ ซึ่งมันมีปัจจัยหลายอย่าง ซึ่งผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ อย่างแรกนะครับคุณผู้ชมก็คือ Suzuki Swift นะครับ Suzuki Swift ซึ่งคันนี้เขามีการ minor change เมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เขาก็เพิ่มหน้าจอเข้ามา ซึ่งเหตุผลที่ผมใส่ Swift เข้ามานะครับ เพราะหนึ่งคือเรื่องราคาณตอนนั้นโอเคมาก ตอนนี้ก็โอเค มีหน้าจอขึ้นนะครับ ดีไซน์ดูโอเคมากขึ้น และเป็นรถ Eco Car ที่ ถ้าใครกำลังสนใจใน budget ที่ไม่เยอะสักเท่าไหร่ ไม่ต้องการแบบไปค่ายหลักๆ อย่างพวก Honda Mazda Toyota Swift ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆครับ ต่อมาครับคืออีกคันหนึ่งก็คือตัว Haval Jolion ครับ ซึ่งถ้าพูดตรงๆแล้วผมไม่ค่อยชอบดีไซน์สักเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะด้านหน้านะครับ ไฟหน้าผมรู้สึกแปลกๆนะครับ แต่เหตุผลที่ผมใส่คันนี้เข้าไปนะครับ เพราะว่าการที่เขาเปิดตัวมาและราคาที่เขาตั้งใน BSUV ที่ 879,000 บาท อันนี้ถือว่าต่ำมากๆครับ ยิ่งการที่เรา push ราคาลงไปอ่ะ ไม่ได้แปลว่ารถมันไม่ดีนะ แต่มันแปลว่าสำหรับผมก็คือว่าคุณผู้ชมคุณลูกค้านะครับ จะมีตัวเลือกมากขึ้น ไม่ได้จำเป็นจะต้องไปตีหลักตามเจ้าตลาดอย่างพวก Honda Mazda Toyota ที่เขาตั้งราคาไว้ประมาณ 908,000 909,000 โดยประมาณเป็นราคาเริ่มต้นนะครับ หรือ 907,000 ก็ได้อะในแง่ของตัว HRV นะครับ แต่ก็ 979 เนาะ HRV เริ่มต้นนะครับ ซึ่งโจแล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องนี้ผมก็ถือว่าใส่เข้าไปใน list นี้นะครับ เรียกว่าเป็น honorable mention ก็ได้ก็คือรถที่ผมคิดว่าเอ้ยโอเคนะ แต่อาจจะไม่ได้อยู่ใน top 5 ก็ตาม คันต่อไปคือ Mazda 2 ครับ เหตุผลที่ใส่ Mazda 2 นะครับ เพราะว่าถึงแม้เขาแบบไม่ได้มีแบบ model change เลยในปีนี้ซึ่งคาดการไว้นะครับ รวมถึงปีหน้าก็ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่เขาเปิดตัวมาสักพักใหญ่แล้วนะครับ แต่จนถึงวันนี้ก็ยังขายได้อยู่ครับ ถึงแม้ City จะมาใหม่นะครับ Yaris ก็มี minor change อะไรบ้าง MG5 ก็เข้ามาแข่งในตลาด Mazda 2 ก็ยังอยู่ครับ ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยหายไปเลยโดยสิ้นเชิงไม่ก็ยังอยู่ ซึ่งในงาน Motor Expo Mazda 2 เป็นรถที่ขายที่ดีที่สุดอันดับ 2 ของ Mazda เป็นรองแค่ตัว CX-3 เอง ซึ่งถ้าเทียบแล้ว Mazda 2 กับ CX-3 ก็กึ่งๆคลาสเดียวกันแต่ Mazda CX-3 มันเป็น SUV เนาะ Mazda 2 ก็เป็นซีดานนะครับ ผมก็เลยใส่เข้ามาในอันนี้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็มี City ครับ แน่นอน City อันนี้ก็ถือว่าเป็นคู่แข่งของตลาด Eco Car เลยหลักๆ เลย เพราะว่ามีทั้ง Hatchback เป็นซีดาน มีทั้งไฮบริดอีกด้วยเป็นคันแรกเจ้าแรกที่ผมทราบมาว่า ใส่ไฮบริดนะครับในรถ Eco Car ถึงแม้จะราคาจะสูงหน่อยนิดนึง อาจจะขายไม่ได้ปังสักเท่าไหร่ แต่ก็เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกเช่นเดียวกันครับ ผมก็เลยใส่ City มา และความอเนกประสงค์ก็เช่นเดียวกันครับ และคันสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึงครับ ก็คือตัว MG5 ครับ MG5 ถึงแม้ อาจจะสู้เจ้าตลาดยังไม่ได้นะครับ ในแง่ของยอดขายหรืออะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าคุณดูดีไซน์ของมัน ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่นะครับ เพราะว่าดูแบบ จะบอกเป็นสปอร์ตเหมือน Mazda จะเป็นสปอร์ตแบบ Honda ไม่ใช่เลยครับ อันนี้คือแบบไปทางพรีเมียมเลยหมายถึงเวลาเรามองรถคันนั้นนะ คือดูดีๆ มากๆพรีเมียมสปอร์ตเลย ซึ่งผมว่ามันแหวกแนวและ ก็เป็นปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่งที่แบบทำให้ตลาดบ้านเราโดยเฉพาะปีนี้คือฮากันอยู่พอสมควร อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่ผมพูดไว้เฉยๆนะครับ เป็น honorable mention นะครับ คือไม่ได้ติดใน top 5 ของผม แต่ถือว่าเป็นรถที่ผมคิดว่าเอ้ยสำหรับปีนี้ มันเป็นปรากฏการณ์หรือว่าทำให้ตลาดบ้านเราฮือฮาอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งขอย้ำนะครับ เราจะมาถึง top 5 ของเราแล้วนะครับ ไม่ได้แบบพูดถึงทุกรุ่นหรอกนะเพราะนานแน่ครับ เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงเลยครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดไม่แน่ใจว่ามีรถอะไรบ้างนะครับ ผมก็พูดไปช่วงต้นคลิปแล้ว หรือว่า สามารถเข้าไปได้ใน YouTube Channel นะครับ ของผมก็ตั้งแต่คันแรกจนถึงคันสุดท้ายเลย หรือถ้ามีคำถามใดๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้ หรือว่า คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นด้วย เห็นด้วย หรือว่าจะมี top 5 ของตัวเอง หรือจะ top 10 top 3 top 1 ว่ากันไปนะครับ ก็ สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับ มา เรามาเริ่มกันครับ Car of the Year ของพ่อมดรถยนต์ครับ บอกแล้วว่าไม่ได้มีขั้นตอนใดๆ มาตรการใดๆ เอาที่ชอบครับ และรู้สึกว่าโอเค และรู้สึกประทับใจ feeling ล้วนๆนะครับผม ไม่ได้เกี่ยวกับราคาสูงต่ำดีไซน์ก็ว่ากันไปนะครับ รวมกันไป นะครับแล้วก็อันนี้จะไม่ได้เรียงตามลำดับนะครับ ก็เรามาเริ่มกับคันแรกเลยครับผมนั่นก็คือตัว All New Isuzu Mu X ครับ อันนี้คือคันแรกเลยนะครับ ซึ่ง Mu X อันเนี้ยสำหรับผมอะผมชอบมาก ๆ เลยนะครับ เป็น PPV อันหนึ่งที่ สำหรับใครที่แบบลังเลอยู่อะว่าแบบจะเลือก PPV แบบไหนอะไรแบบเนี้ยผมก็จะแนะนำ Mu X ให้เป็นตัวเลือกอันหนึ่งเลยนะฮะ เพราะว่าหนึ่งคือความหรูหราของมันภายในคือดูหรูมากๆครับ และคือส่วนตัวผมก็เคยมี Mu X ก็มีอยู่แหละแต่เป็นตัวเก่านะครับ แต่เบาะด้านหลังก็คือนั่งสบายหลับได้ใช้งานได้ดี แล้วก็ประหยัดน้ำมัน อันนี้ก็องค์ประกอบโดยรวมแล้ว แต่ถ้าพูดถึง Mu X ตัวก่อนนะที่ผมมีอยู่ คือออปชันมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะฮะแต่ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยออปชันก็ครบครับ ถ้าจะแบบติอย่างเดียวก็แค่กล้อง 360 องศาเองที่ไม่มีให้ แต่นอกนั้นคือมีให้หมดเลย ความหรูหราโดยเฉพาะด้านท้ายที่เขาเอาโลโก้ Isuzu มาแปะเนี่ยผมว่ามันเป็นเอกลักษณ์เลย คือ Mu X ผมถือว่าเป็น Car of the Year ถึงแม้จะเปิดตัวเมื่อปลายปี 2020 นะครับ แต่ผมก็รีวิวในปีนี้ก็มีทั้งเครื่อง 1.9 แล้วก็ 3.0 นะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ ใครชอบแรงนะครับ ก็ไป 3.0 ขับเคลื่อน 4 ล้อ ถ้าใครแบบขับในเมืองหลักๆ ไปต่างจังหวัดได้แต่ไม่ได้เน้นแรงสักเท่าไหร่อยากจะประหยัดกว่าก็ไป 1.9 ก็ได้ครับ เพราะว่าเครื่องดีเซลมันก็จะประหยัดกว่า นะครับ แล้วก็ทนทานมากกว่าด้วยนะฮะ ก็ลองดูครับ ผมก็ บอกไว้ว่าถ้าใครสนใจ PPV ก็ Mu X ก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งครับ ต่อมาครับคันที่ 2 ครับ อันนี้คันที่ 2 แล้วนะ BMW 220i M Sport ครับ คันนี้ครับส่วนตัวผมชอบมากเลยครับ เพราะว่าคันนี้ผม Review เมื่อต้นปีเลยครับ ถ้าจำไม่ผิดอาจจะสิ้นเดือนมกราหรือว่าต้นกุมภานะครับ คันนี้ถือว่าแบบเป็นรถที่วัยรุ่นมากๆเลยนะครับ เป็นสปอร์ตเลยคือแบบถ้าจะเหมาะกับระดับแบบเพิ่งเรียนจบหรือว่ากำลังเรียนอยู่ด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าเรามีbudget นะครับ ผมว่าดูเฟี้ยวและดูเท่มากนะครับ คือผมขับและได้อารมณ์สปอร์ตมาก และที่สำคัญเลยเนี่ยที่ผมเลือกก็คือ 1 คือดีไซน์แหละ 2 คือราคาครับ เพราะว่าราคาตัวท็อปของมันนะครับ ตัว M Sport อยู่ที่ 2.19 มั้งโดยประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อยู่ประมาณนั้น แต่ถึงวันนี้มีอีกตัวหนึ่งแล้วที่ไม่ใช่ M Sport ก็จะเป็นราคา 1.99 ดีไซน์ก็แตกต่างกันนิดนึง ออปชันอาจจะตัดไปนิดนึง แต่คันนี้ผมว่าโอเคมากและเป็นรถ BM ที่วัยอย่างเราสามารถจับต้องได้ที่อาจจะไม่ได้แบบไปถึงซีรีส์3หรือว่าซีรีส์5อะไรแบบนี้ที่ราคามันจะแตะไป 2 ล้านไปปลาย2ล้านกลางๆรวมถึง 3 ล้าน 4 ล้านว่าไปนะ ผมว่าอันนี้ก็ถือว่าโอเค ข้อเสียของคันนี้คือถ้าคุณซื้อเพื่อใช้แบบเป็นครอบครัวเกิน 3 คน 3 คนขึ้นไป จะไม่ค่อยเหมาะเพราะว่าเบาะด้านหลังค่อนข้างแคบครับ คือรถมันทรงสปอร์ตเลยแหละ ผมว่ามันเหมาะกับแค่ 2 คนเท่านั้น คือนั่งด้านหน้า ด้านหลังแค่อาจจะวางของจุกจิกกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ไม่ค่อยเหมาะกับให้คนนั่งด้านหลังสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมก็บอกแล้วผมเน้นแค่ผมคนเดียวก็คือขับนะฮะก็เลยคันนี้ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับคันนี้นะ คันที่ 3 ครับ Haval H6 ครับ เป็น All New Haval H6 เหตุผลหลักๆที่ผมเลือกคันนี้อยู่ใน Top 5 นะครับ จริงๆก็จะเหมือนกับ Jolion แหละ แต่คันนี้จะมีการปรากฏการณ์ที่อลังกว่า เพราะว่าเป็นคันแรกของ Great Wall Motor เลยครับ ซึ่งคันนี้เป็นกลุ่ม SUV ที่สูงที่สุดเลยก็ว่าได้ ถ้าจะเปรียบเทียบก็เป็นพวก CRV นะครับ CX-5 ของ Mazda นี่คือเปรียบเทียบกันนะ ซึ่ง Haval H6 เนี่ยคือกว้างกว่า ดูใหญ่กว่า และดูทันสมัยกว่า ถ้าจะเรียกก็ได้นะณตอนนั้นนะครับ ตอนที่เขาเปิดตัวมา ตอนนี้ก็ยังใช่อยู่นะเพราะ CX-5 รวมถึง CRV ก็ยังไม่ได้เปิดตัวอะไรใหม่นะครับ ผมว่าอันนี้ก็ถือว่าโอเค และยอดขายผมเชื่อว่าของ Great Wall Motor ที่ได้อยู่เนี่ยก็คือมาจาก H6 นั่นเองนะครับ เพราะราคาที่เขาเปิดมานะครับอยู่ที่ประมาณ1ล้าน2 1ล้าน3โดยประมาณนะครับ เฉลี่ยเฉลี่ยเอานะครับ แต่ถ้าคุณเปรียบเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มนั้นนะโอ้โห ราคาต่างกันเลย เพราะว่าล้าน1ล้าน2ล้าน3เนี่ยสามารถไปเปรียบเทียบกับ BSUV ได้ดีเลยนะ แต่ขนาดอะคือคนละเรื่องเลยใช้ได้เลยครับ แถมเป็นไฮบริดอีกด้วย และเป็นคันแรกของ Great Wall Motor เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของค่ายนี้บริษัทนี้ และเป็นจุดสำคัญที่สุดก็ว่าได้ว่า Great Wall Motor จะเดินไปทางไหน และลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคในบ้านเราจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย และจะการตอบรับจะเป็นอย่างไร ผมเลยใส่คันนี้เข้าไปนะครับ ซึ่งโดยรวมภายในอะไรแบบนี้ก็โอเคนะ first impression โดยรวมถือว่าโอเคมากๆ และผมเคยบอกเสมอว่าเวลาเราดูรถว่าการตอบรับของเขาดีมากน้อยแค่ไหน เราดูบนท้องถนนครับ อย่าไปดูตัวเลขสักเท่าไหร่หรอก อย่างอ่ะยกตัวอย่างนะ Cross อะเราเห็นเลยบนถนนบ้านเราเนี่ยโอ้โหเยอะมาก เยอะมากครับ Haval H6 ก็เช่นเดียวกัน ผมรู้สึกผมเห็นเยอะขึ้น ตั้งแต่ที่เขาประกาศขายส่งมอบรถอะไรแบบเนี้ยผมเห็นรถคันนี้อยู่บนรถที่เขาเอาไปส่งมอบกับให้ลูกค้าเยอะมากครับ เยอะมากครับ แต่ผมไม่ได้นั่ง survey นะคือขับปกติทั่วไปก็เจออะไรแบบเนี้ยมันก็เฮ้ยมันก็เป็น feedback ที่โอเคอ่ะนี่ก็คือเหตุผลที่ผมใส่ Haval H6 นะครับเป็นคันที่ 3 ของผม คันที่ 4 นะครับ จริงๆ ผมลังเลคันนี้เยอะอยู่พอสมควร คือแบบ ผมเชื่อว่าต้องมี feedback อะไม่มากก็น้อยดีไม่ดีก็เนาะตามนั้นนะครับ นั่นก็คือตัว Honda Accord ครับ อาจจะสงสัยและนี่คือบอกไว้เลยนะ คือ Honda คันเดียวที่ผมใส่ในอันนี้ด้วยนะครับ ไม่มี Civic ไม่มี HRV นะครับ Accord มี minor change ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือจะเป็นช่วงกันยาตุลาโดยประมาณนะครับ บวกลบกันไปนะครับ minor change ครั้งนี้เขาเพิ่มราคาตัวต้นนะครับ เพิ่มเงิน 25,000 บาทนะครับ เป็น 1,499,000 บาทนะครับ แต่เขาเพิ่มออปชันอย่างเช่น Honda Sensing เพิ่มเข้าไปนะครับ หรือว่าออปชันต่างๆเขาก็เพิ่มเข้าไป ปัจจัยที่ผมดูHonda Sensing อาจจะเป็นแค่นิดเดียวประมาณถ้าเทียบแบบเต็ม 10 อาจจะเป็น 5 เต็ม 10 ครึ่งหนึ่ง แต่ที่ผมดูจริงๆอ่ะคือการใช้งานครับ คือพื้นที่ด้านหลังอ่ะผมชอบมากๆครับ คือมันรู้สึกกว้างจริงๆ ถึงแม้ถ้าคุณเอาไปเทียบกับคู่แข่งเขาโดยตรงคือ Camry นะครับ ถ้าคุณเอาตัวเลขมาเทียบจุดต่อจุดเลย ตัวเลขมันอาจจะไม่ได้ต่างกันมากนัก อาจจะแบบเฮ้ยแล้วทำไมอ่ะทำไมถึงเลือก Accord คือผมรู้สึกว่า feeling ความหรูหรา ผมชอบ Accord มากกว่า เนาะคือ Camry มันจะเป็นโทนสีดำอะซึ่งทุกคันของ Toyota มันก็จะเป็นโทนอย่างเงี้ยโดยประมาณ แต่ Accord อะถ้าคุณเทียบเลเวลกับ Civic City อะไรแบบเนี้ยมันแบ่งชั้นได้ชัดเจนและพื้นที่มันค่อนข้างกว้างกว่า ผมรู้สึกอย่างนี้นะ คือผมก็ นะนี่คือส่วนตัวของผมนะครับ ขอย้ำนะครับ ซึ่งถ้าคุณเลือก Camry ก็ไม่แปลกนะครับ แต่ผมไม่ได้แบบ bias ข้างใดข้างค่ายหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมก็รีวิวทั้งคู่มา มันก็ดีทั้งคู่ครับ ถ้าพูดถึงข้อดีของ Accord คือภายในที่ผมชอบในเรื่องของพื้นที่ ในเรื่องของดีไซน์ มันดูหรูจริง แต่วัสดุก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่ความชอบ มีคนเคยถามว่า Accord หรือ Camry อันไหนต่ำกว่ากัน Accord ต่ำกว่าครับ ถ้าคุณไม่ชอบที่ต่ำๆไม่แนะนำ Accord ครับ เพราะว่าคนที่นั่งด้านข้างข้างหน้านะครับหรือแถวด้านหลังมันจะรู้สึกต่ำไปนิดนึง แต่คนขับจะไม่ได้รู้สึกเท่าไหร่ครับ เพราะคุณปรับเบาะได้นะครับ ปรับเบาะขึ้นนะครับ Camry ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าคุณพูดถึงจุดอื่นๆ Camry ก็จะสูงกว่า การเร่ง Camry ก็ไปได้ดีกว่า ความเนียนไปได้ดีกว่า แต่ผมไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้นสักเท่าไหร่ ผมแค่โฟกัสถึงความพรีเมียม แล้วก็การใช้พื้นที่ด้านหลัง เพราะว่าถ้าคนซื้อ Accord อะหลักๆ คือคุณเน้นรถครอบครัวนะครับ ก็คือคุณต้องใช้พื้นที่ด้านหลังแน่ๆเบาะด้านหลัง ซึ่งผมว่านี้จะตอบโจทย์มากกว่านะครับ Accord ระหว่าง Camry นั่นเองนะครับ นี่คือแค่นั้นเลย แค่นั้นเลยนะครับ แต่ถ้าคุณเทียบราคาราคาเริ่มต้นนะ Accord แพงกว่าด้วยซ้ำไปนะครับผมก็ ขอย้ำว่าอันนี้คือมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ และคันสุดท้ายครับคุณผู้ชมก็จะมาจากฝั่งยุโรปนั่นเองครับ แต่จะเรียกว่าเป็น Top 5 Top 6 ก็ได้นะครับ เพราะว่าคันนี้ คือเป็น 2 คันนั่นเองครับ เพราะผมใช้เปรียบเทียบ นั่นก็คือตัว Mercedes-Benz E220D แล้วก็ BMW 520D นั่นเองครับ ซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นดีเซลทั้งคู่นะครับ เป็นการเปรียบเทียบกัน ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปเช็คได้นะครับ เหตุผลที่ผมใส่ทั้ง 2 รุ่นนี้ เอาจริงๆเลยคือผมตัดสินใจไม่ได้จริงๆครับ คือมันจะ แล้วแต่ความชอบจริงๆครับ ออปชันใกล้กันดีไซน์คือคนละแนว แต่ว่าอยู่ที่ใครชอบเลยครับ ถ้าคุณชอบความสปอร์ตก็ BM คุณชอบความหรูหราก็ Mercedes-Benz จริงๆ อันนี้ตัดสินใจยากมากๆครับ ซึ่งไฮไลท์ของ 2 คันนี้ คือออปชันใกล้เคียงมาก BM จะดูสปอร์ตภายในดูหรูหรา Benz ภายในดู Luxury ดูกว้างกว่า ซึ่งผมก็เปรียบเทียบไว้แล้วนะครับ จริงๆเลย อันนี้ก็ขอไม่ลง detail เยอะแล้วกัน ถ้าเปรียบเทียบแต่ละจุดแต่ละจุดมันก็อาจจะเยอะจนเกินไป แต่ที่ผมได้รีวิวมาผมได้ขับ 2 คันนี้นานอยู่พอสมควร ผมรู้สึกว่า 2 คันนี้ โอเคมากๆเลยขับและสนุก ดูดี ดูมีคลาส ดูมี status อันนี้ก็คืออยู่ใน top 5 ของผมนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามใดๆนะครับ เกี่ยวกับ รุ่นใดก็ตามนะครับ ที่ผมพูดถึงไว้หรือว่าอยู่ใน top 5 ของผมก็ตาม ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ หรือว่าคิดว่าเอ้ยคุณควรเปลี่ยนรุ่นนี้ออกและใส่รุ่นนี้เข้ามา ว่าแต่รุ่นนี้อยู่ไหนอะไรแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เรามาแลกเปลี่ยนข้อมูลครับ เพราะนี่ก็อย่างที่บอกว่าเป็น Car of the Year ของพ่อมดรถยนต์หรือว่าของผมเฉยๆนั่นเองครับ ก็คือทำแค่แบบ เอาสนุกสนุกมาแลกเปลี่ยนข้อมูลนั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับทอมมี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ และก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามและครั้งหน้าเราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ